ยังใครอยากปลูกกันสิเฮ็ดจังได
เอาไผอยากปลูกก็เฮ็ดคือแม่ใหญ่เฮ็ดนี่แหล้ว
เออ
เฮ็ดจังซี่น่ะติ
เออ
บ่บ่อึดบ่อยากได้อยู่ได้กินได้กินได้ทาน
เออเออ
เฮาได้ทานก็ได้ทาน
ครับ
ได้กินก็ได้กินได้ไปขายก็ได้ไปขาย
อ่า
ให้รวยบ่รวยดอกแต่ว่าพอได้อยากได้กินหังบ่ขาดมือขาดตีน
เออ นั่น
พอได้
อืม
อยากใช้หยังก็พอได้อยู่
อ่า
หังใช้ก้อนใหญ่ๆมันก็บ่ได้คืออันเฮาเฮ็ด อันสาขาใหญ่แม่นบ่ล่ะ
อ่า ครับครับ
เออเฮาเฮ็ดจังซี่พอได้อยากได้กินในครอบครัวเฮาบ่ขาดบ่ขืนพอได้อยู่
อ่า พูดนะผักใหญ่ ผัก ผักซี่อย่างนี้ใหญ่
ที่หอม
ที่หอมอันนี้เดซัน
อันนี้หอมบัวหอมบัวละปางอันนี้
หอมบัว อันนี้เดซันนี่
อันผักบุ้งมันหาบ่งาม
เอ อเพิ่นปลูก
มันหนาวอันนั้นผักกาด
<laughs> อากาศ
ผักกาดขี่นั้นมันดอกนั้นเอาปุ๋ยใส่มันละขึ้น
อันนั้นผู้ใดเฮ็ดก็คือคักแต่ลูกหลานบ่
อันพวกนี้ออดลูกหลานนี่ละ
โอ้ยข้าวโพด
มากอสลีนี่
อืมสุดยอดสุดยอด
ลูกหลานนี่ละมาเฮ็ดน้ำขี้ดินไม่ไง
เยี่ยม อืม
เพิ่นเอาใส่น้ำสานี่ละเพิ่นมาเฮ็ดจะได้
อืมอืม ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชน
แต่บ่มี
และก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ ผักคุณยายสำลีงามเหมือนเดิมเพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นเศร้าแหบๆอยู่ ยายสวัสดียาย สวัสดีคุณยายสำลีอยู่
สวัสดีจ้า
อยู่ดีไม่แห้งบ่ยาย
จ้าพ่ออยู่อยู่
หนาวหนาวบ่ปีนี้
หนาวหนาวมันนี่สี่มื้อห้ามื้อนี่
เออ หนาวมานี่สี่มื้อสี่ห้ามื้อละ
อ่าแต่ว่าผักมันบ่ขึ้นนี่มาจังยังจังยังจังยังอยู่นี่
เออเออ ยายคือต้องอ้วนๆขึ้นจักหน่อยจังซั่นเชือกยาได้เลยเนาะ
บำรุงยา
เด้อ
จักยาบำรุงจักยาอีหยังลูกเอามาให้
เออ เออ
เห็นแม่จอยละซื้อมาให้
<laughs> เฮ็ดเวียกหลายพักเพียงใดพักเฮามีพื้นที่ในเฮาของเฮามีหยังแหน่
ห่วย ได้หลายเติบอยู่เด้
ผมว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่มผักมานี่เพิ่นสิเพิ่มพวกประเภทผักกาดผักนี่เนาะ อืม
นี่นี่ผักบุ้งซีนานบ่ได้เงินสองพันนี่นี่
บ่ นี่
อ่า
กำลังสิปลูกใหม่นี่
อันสิเริ่มปลูกใหม่นี่นี่สิ
โอ้บางนึงนั่นขายบางใดนี่เอาไป
ขายบางสิบกว่ามื้อได้เงินสี่พัน
ปอ
โอ้ย
ด สองพัน
ได้เงินสองพันลืม
จักโล
ห่วยไม่ได้นานละเศร้าโลมันนี่นี่ โลละสี่สิบบาท
ปอ เดี๋ยวนี้
ช่วงนี้ละ
ช่วงนี้เพราะว่าย้ายกันเล่น
ห้าสิบบาทบ่มีผักบุ้งขายเดี๋ยวนี้
นั่นเห็นบ่
เป็นตาหนายยังวะ
อ่า แสดงว่า
ถ้าเบิ่งเด้อกูสิบ่มีผักบุ้งอันใส่บาทหนาวๆนี่แม่นอีหลี มันลกซุ่มนี่ไปขายเบิดแล้วเด้
<laughs> นี่อันนี้เด้อสินี่เด้ปลูกใหม่นี่
ได้สิบห้ามื้อละเจ้าก็เบิ่งแหน่มันบ่ขึ้นนั่น
โอ้เพิ่นเป็นจังซี่ติ
ปกติสิได้สิบแปดมื้อขอสิลกนี่
เออ
มาที่ได้ลกนี่
เออ
ราคามันหนาวมานี่อาทิตย์นี่บ่ขึ้นเลยจังงองจังงองปุ๋ยคอยว่านั่งสองกับมื้อน่ะมึงดูมันบ่ขึ้นนั่น
เออเออเออ นี่ได้ได้สิบกว่ามื้อแล้วอันนี้นะ
สิบห้าวันแล้วนี่
โอ้มันได้ซ้ำนี่
ปกติได้สิบเอ็ดมื้อขอที่ได้ลกเบิดนานโลด
ได้ขายเห็นแล้วมันจังแพงยามหนาวเห็นเนาะ
มันบ่ทันพอเอานี่แล้วเบิ่งแน่
อืม อืม
จงงองจงงอง
ผักอันนี้ยายงามเนาะผักกาดเนาะ
เอออันขี่นานมาได้ดิ
ผักกาด ฮะ
คนลกไปเบิดอะไรได้ละบาทเนี่ยมันนั่งขี่นานมันคนเอาปุ๋ยมาหวานหวานขอเป่งน้ำใส่บาทมันขึ้นอีกบาท
บ่ โอ้ มันละมันมันละปึงขึ้นแล้วเนาะ
ขึ้นรอบสองได้เนี่ย
อันนี้ปลูกไม้สิปลูกไม้มันเถอะ
เออเขาไถแล้วมื้อเช้าเนี่ยอันนี้
ปลูกแล้วบ่ผัก ใส่แล้วมันบ่นั่น
ใส่แล้วสามนานนั่น
อันน้อยๆนั่นสามนั้นน่ะใส่เบิดหลายจักโล
เบิดโลหนึ่งสามนาน
คันสามนั้นเบิดโลซื้อมาเท่าไหร่โลเท่าไหร่
โลละสองร้อยสามสิบบาทผักบุ้งนั่น
โล โลละสองร้อยสามสิบเดี๋ยวนี้
อืม อืม
เอา
แต่ใดมาข่อยกล้าในผักบุ้งพันแดงมานี่แต่ใดมาสองร้อยสามสิบมาได้สองปีละ
อืมอืมอืม
แต่ข่อยกล้ามานี่
เออ
แพงยังวะ
แพงบ่ ผักบุ้ง
ไม่มันแพงแต่กี้มันแค่โลสองร้อยอันยางขึ้นเดือนในสองร้อยสามสิบ
อ่า เออ
แต่แต่มันมาใหม่ๆร้อยแปดสิบบาท
คันแม่นสองร้อยสามสิบยายปลูกนี่ยายจะได้หลายปานใดคันยามนี่คันโลห้าสิบนี่
ห้วยก็ได้หลายแหล้วเนาะ
เออ
สามนานนี่โลหนึ่งนี่
อ่า
สามนานนานละนานละแปดแปดแปดเม็ดนี่
เออเออเออ
เขาเจ้าบางเนี่ยได้นานละเศร้าเอา
อืม
สามนานนานละเศร้าหกสิบโล
หกสิบโลโลละ
หกสิบโล
โลละห้าสิบเป็นเท่าไหร่ที
บ่ คอยบ่ได้ไปอันนี้ส่งเขาโลละสี่สิบบาทมันสิได้เท่าไหร่จ้ะว่า
สองพันสี่ หกสี่ยี่สิบสี่สองพันสี่นั่นละตีกำไร
กันนั่นละ นั่นละ
ลองมึงเสร็จแล้วมันสิบ่ดูได้จังไดติยายอืม
คอยคอยลงทุนนั่น
อืม
รวมแล้วสามนานนี่คอยเบิดเงินสี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบบาท
อืม บ่ ลงทุนสามนานนี่อ
เออื
ม
สี่ร้อยห้าสิบได้สามนานนี่
อืม หมายถึงก็
คันโลละสิบบาทได้แค่ ได้นานละอันสามร้อยบาทนี่
คันจังซี่
เออ
สามนานนี่
อันสามนานชุ่มอันกล้าไม่คันคันมันตกโลละสิบบาทมันสิได้แค่นานละสามร้อยบาท
<laughs> ก็เลยว่าเจือ
เออ
ได้พอได้ว่าขายแห้งหนึ่ง
เออราคาแห้งเด็กกับอันนี้มีกำไรหางบ่หลาย
เออ อันนี้นี่อันนี้สิไข่แน่
มีหน่อยๆช่วงนี้ไข่ไข่เนี่ยอันนี้ก็สิถือได้สิสิได้แพงอยู่นี่ซุ่มกำลังกำลังสิได้
อืมอืมอืม
มื้อวานบ่หดเพิ่นได้ว่ามันหนาวหรอบ่หดเพิ่น
เออมันหนาวเนาะยาย
อืม
หนาวจะจัดเพิ่นบ่อยากขึ้นมันบ่ยายบ่บ่แม่นสิบักสี่สิบห้ามื้อเพิ่นว่าจังสิได้กิน
บ่บ่ขึ้น ใส่
อันยามนี้
ย่างโดนแค่เดือนหนึ่งยามหนาวนี่
เออคันโดน
ยามหนาวแค่เดือนหนึ่งก็ได้ออกพระวงนี่
อืมอืม
เบิดแนวค่าหนิงได้ล่ะเดือนหนึ่ง
อืม บ่
เออ
เออ
มันบ่ขึ้น
เออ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 
เมืองโดมันหัดแต่พื้นออกเด้นี่ใบมันพันออดหลอดอยู่มื้อเช้าคอยมา
ผักผักหอมป้อมนั่นแพงบ่ยาย
กิโลละสองร้อยเดี๋ยวนี้
โอ้เจ้า อีหลีบ่
แต่ผักผักซี่หอมหนานนี่กับหนานนั่น
เออ
ก็ได้หนานละพันละเด้บ่ทันได้เบิดเด้นี่
บ่
อืม
ผักชีป้อมนี่
อืม
นี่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 เอาไว้ยังมาเบิ่งพี่ยาย
นี่ละหอมป้อมนี่ละ
โอ้ อันนี้ละอันยายซื้อมาหลายปานใดซ้ำนี่
กิโลละร้อยเจ้า
โลซื้อมาโลร้อยสามเม็ดมันน่ะ
อืมเม็ดมัน
ว่าได้หลายบ่
ก็ได้นานนี่กับนานนั่น
โอ้คันเฮาไปขายเบิดนี่มันสิได้หลายปานใดบัดนี้
เอาก็ได้มาขอขายละได้ละพันหนึ่งละนานนี่
โอ้ โอ
นานนั่นขอก็ได้ละพันหนึ่งนั่น
้ โอ้ยายเกยกำไรแล้ว <laughs> ได้ครับ
ยังบ่ได้ใกล้ว่าสิเบิดมันงามขึ้นไม่ได้นี่
เออ
ต้นเบี้ยหน่อยมัน
เออเออ
คอยละลุกเอาแต่เบี้ยใหญ่มันขึ้นคอยจงเบี้ยหน่อยว่าก็ปุ๋ยมาหว่าน
อืม เออ
หว่านแล้วก็เป่งน้ำใส่เลย
เออ
เมื่อมันเหลกกำลังเหลขึ้นเดือนนี้
มันปีนี้ราคาดีบ่ยายรู้สึกว่าผักเฮา
เอาพอได้อยู่ได้ปีนึงไข่ในจักหน่อย
เออ อ่าอ่าอ่า
ไข่ก็ปีกไก่อยู่
เออใครก็ปีกายเยอะ
อืม
หมายถึงว่าเวลาเขาปลูกเขาก็รู้สึกได้ว่าปีนี้ราคาราคาผักแพงเกิดจากหยังไง
แต่มัน
มันเป็นหยัง
เศรษฐกิจมันบ่อันนี้แหละมันมันคนเฮ็ดบ่ได้
คนเฮ็ดบ่ได้
อืม
คนน้อย
บางหนึ่งหันมัน
คนเฮ็ดน้อย
บางหนึ่งหันที่ขอยจะว่าฟังบางหนึ่งหันมัน
อืมอืมอืม
มันฝนตกบ่เศร้าแม่นบ่
แม่น
ช่วงจะมางวดก่อนนั่น
แม่นแม่นแม่น
มันบ่มีผักบุ้งเลยเด้นี่
อ่า
บ่มีผักบุ้งมันมันกล้าบ่ได้
อ่าอ่าอ่า
กล้าได้มันก็ตาย
บัดที่นี่ปึ้งเลยที่บัดนี้
เออมามากล้ารอบสองนี่
อ่า
มาแต่ไปทำบุญเฮ็ด
ราคา
วันที่สิบสองวังเดือนสิบเอ็ดวันที่สิบสอง
สิบสองสิบสองพฤศจิกา
อืมข่อยไปเฮ็ดบุญกลับมาก็มาข่อยได้เงินห้าพันแล้วได้ข่อยเฮ็ดมาจากนี่มานี่
บ่ เออ
เงินห้าพันแล้วจากข่อยลบสามนานนี่มานี่มานี่มา
เบิดเบิดเบิดผักบุ้งจักกิโลแล้วตอนได้ห้าพันนี่
เอ้างวดก้อนกับโลนึงก็ได้สามนานนี่เนาะ
เออเออ
งวดก้อนก็ได้โลนึงสามนานสองโลน่ะได้เงินห้าพันละนี่
อ่าอ่า เบ้ยข่าวทางเลย
บ้านนี่ก็กล้ารอบสองนี่
อ่าอ่าคันที่แนะนำจะปลูกผมว่าแนะนำปลูกช่วงหน้าพฤศจิช่วงพฤศจิกาเนาะยายตุลาพฤศจิกาแม่นบ่มันจะปึ้งปึ้งมาเรื่อยๆ
คอยสิว่าฟังช่วงมันเดดนะช่วง
เออเอา อืมอ่า
ช่วงมันเศร้าฝนน่ะเต
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกนานนี่สองโล
อืม
อ่ะรอบสองได้ตัวนี้
ครับครับ
ขอกล้ารอบสองได้ในนานนี่กับนานนี่ห่วย
อ่าอ่า อืมมันก็ได้การด้วยนี่เนาะยายเนาะ
ไปเฮ็ดบุญกลับมาเจ้าสิบ่อยขอยมันจังใดล่ะ
เออ
ข่อยปัดมือปัดตีนข่อยก็มาลงตื้นใส่ข่อยได้เงินหมื่นหนึ่งละเด้นี่
เด้อได้การได้การ
ใครเนี่ยจักหน่อยพ่อได้
อยู่ในบัญชีแล้วกูจะว่าไปเอาไป
บ่เหลือมาใส่ใจในครอบครัวนี่แล้ว
<laughs> รวมไปแล้วรวมเบ็ดเสร็จแล้ว
ร่วมเบ็ดเสร็จไรเขียนบัญชีซื่อๆเขียนแต่ตัวเลข
เออโอ้ เออ
<laughs> เดี๋ยวว่าคักหลายก็ว่าจะฟังซื่อล่ะ
เออกันแม่นนั่นแหละก็ถูกแล้ว
เขียนแต่ตัวเลขไว้ซื่อ
เฮา เขียนแต่ตัวเลขไว้ซะว่าเฮาบริหารจัดการเฮาว่าเฮาได้เท่านี้เท่านี้
อืมบริหารในครอบครัวเฮานี่ละ
ก็แสดงว่าเฮาได้ได้จ่ายนำได้กินได้อยู่ได้กินกับอันนี้
เออ ได้กินได้ทานพร้อม
แม่นมีความสุขนะยายเนาะ
อืมมีความสุขทางนี่
อืมอืม
ไม่ไงก็เฮ็ดไปหนึ่งเฮาก็ได้ทาน
อืม
สองเฮาก็ได้กินยากินสมบัติเฮาก็เอาไปคั่นกิน
อ่า เออได้การได้การ
อยากลวกก็ไปลวก
เออมันสิไปใส่ยายเนาะมันก็มีสำเนียงยายก็เฮ็ดอยู่แปลงเก่าคือเก่าเนาะยายเนาะบ่ได้เปลี่ยนไส
ได้กิน อืม แป้งเก่าเฮาก็ขาเสื้อเด้
ฆ่าเชื้อลักษณะใดยายเฮ็ดน่ะ
ปูนขาววาน
อ๋อ
เฮาอ๋องสิคือสมมุติว่าเฮาไถจังซั่น
ครับครับ
เฮาก็ว่าไถตากแดดจักมื้อสองมื้อเฮาปูนขาวมาหว่านนี่
อ่าอ่า
หว่านหน้ามันแล้วเฮาก็จะมาตีแปลงมัน
เออเราต้องเฮ็ดจังซั่นแม่นบ่ยาย
อืมบ่ฆ่าเชื้อบ่ได้เด้
มันเป็นจั่งใดคันบ่ฆ่าเชื้อ
เชื้อรามันอยู่ในน้ำฝุ่นนี่
น้ำฝุ่นนี่ติ
อืม
มันสิบ่งามเห็นตาเคยเคยสังเกตบ่คันเราบ่ใส่ปูนขาว
มันบ่มันบ่ขึ้นบ่คักเด้
บ่
ขึ้นบ่เสมอ
เออๆๆมันสิบ่เป็นจังซี่แม่นบ่อันนี้ขึ้นเบิดนี่เนาะมันขึ้นเกือบ
มันขึ้นบ่เสมอกันเฮาบ่ใส่ เออบางนึงหันช่วงบางหันฝนตกเล็งๆแม่ใหญ่บ่ได้ใส่ปูนขาวเด้
ครับครับ
นานนี่ตายครึ่งนึงได้ครึ่งนึงนี่
คันคันบ่ใส่ปูนขาว
เออมันต้องมันเป็นหยังบ่ฮู้บ่ฮู้สาเหตุ
ปูนขาวปูนขาวซื้อมาใส่ตอนที่เฮายกแปลงใหม่จังซั่นบ่ยาย
เออ
ปลูกใส่
แม่ใหญ่เฮ็ดไว้จังซั่น
อ่าๆเอาว่านปูนขาวใส่
มื้ออื่นก็มาหว่านแล้วนี่ เออหว่านปูนขาวใส่
ตากแดดไว้จักมื้อ
ตากไว้ประมาณที่หามื้อ
โอ้ปานนั้นบ่จังจังสิลงได้
บ้านนี้เขาก็มาต่อต่อเคลียร์แล้วก็คือปลูกเลย
เอาปุ๋ยเอาบ่ได้เอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังใส่บ่ยาย
ปุ๋ยใส่อยู่อันเว้าพื้นไม้ร่วมเว้านี่
อ่าๆๆ
กับปุ๋ยหว่านลงแล้วก็ อันนี้โลดบัด
เอ อ
บัดเวลาเฮาที่เอาอันไหนมันลงอะนะ
อ่าๆอืม
เฮาก็เอาปูนขาวลง ปูนขาวลงระบาดเฮาก็เป็นหยังจังเฮ็ด
อืม
ปูนขาวหว่าน
ครับ
ปุ๋ยหว่านแล้วก็เฮาก็ฉีดแปลงมันละบาดนี่
เออ
เอาในมันลง
ๆอืม
ในลงแล้วก็ถม
อืม
ถมแล้วก็ห่วยเอาปูนถมแล้วก็
เออ
เติมน้ำใส่เลยบาดนี้
เออ <laughs> แม่งบักจกแล้วมันเวียนดูหลายจนเวียนหมดแล้ว
<laughs> ก็จังสิแล้วแม่ใหญ่มามื้อใดบ่มีเวียกก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ
จก นั่นล่ะความสุขใหญ่
อือ
มีความสุขช่วงหนึงบ่เห็นเพิ่นเพิ่นไปนำทำบุญทำทานเพิ่นเพิ่นได้
เออนั่นล่ะช่วงนั้นก็ไปเฮ็ดบุญน่ะ
เออผักในพื้นที่ยายส่วนมากสิเน้นผักบุ้งนะยายเนาะ
อันมันเฮ็ดง่าย
เออเฮ็ดง่ายเฮาจน
หนึ่งเฮ็ดง่ายหนึ่งเฮ็ดง่ายก็กันเดือนหนึง
อืม
คันสองเดือนมันสิได้ขายสามเทื่อผักบุ้งนี่
ผักบุ้งนี่ติ
อืม
เออ
อันนี้นี่ได้สองเดือนครึ่งได้เด้นี่
เออ
หาแต่เก็บได้เงินพันเดียวนี่
นี่ผักชีนี่
อืม
โอ้
อันกล้ากล้าตั้งแต่พร้อมแปลงผักบุ้งซุ่มนี่
ครับครับ
กล้าแต่พร้อมซุ่มนี่เอา
ผักบุ้งขายสองเทื่อแล้ว
เออรุ่นนี้จนว่าเอาไปขายเบิดล่ะ
โอ้
นั่นนานนานมาเกิดแล้วกับซุ่มสองนานมาเกิดด้วยเดือนนี่
เออเออ
ได้ขายเบิดแล้วภาษีหาแต่เดียวขายเที่ยเดียวนี่
เออ
แต่นายยังไง
มันก็เฮ็ด
มันสิเฮ็ดยากกว่ากันได้ภาษีซีเหล้า
เออ
ซีเหล้านี่กับซีหอมนี่เช็ดนะ
เออ
นี่กล้ามือเดียวกันนี่
เออ
สองนานนี่
โดนแล้วเป็นเดือนแล้วได้ซ้ำนี่
เอาแต่แต่ฝนเศร้าแล้วที่แรกไป
บาดมันบ่ใหญ่เร็วปานนั้นเนาะ
ว่าท่านออกภาษายังอีกอาทิตย์หนึงไม่ใหญ่กานี่อีกอาทิตย์หนึงออกภาษานี่ไม่ใหญ่กานี่
เออ
หาเต้ขายสิบกว่ามื้อนี่
โอ้เออเออเออ
เฮ็ดยากผักชีลาวซี่หอมนี่
อืมอืมอืม
มันว่าคืออัน ผักอันอื่นได้
แต่ว่าเม็ดมันก็บ่แพงปานใดร้อยกว่าบาทก็ได้อยู่พันหนึ่ง
เออมันหนังแพง
พันสองพันผลแล้วเนาะยายเนาะ
คนบ่ โอ้ยพันละเด้
เออได้การได้การแม่น
ผักชีลาวนี่
เออ
น้านี่ กับน้านี่
ครับ
เอาไปขายใส่กันนะเดี๋ยวเงินพันปลายมันยังบ่ทันเบิดนี่
เอ อยายยายเฮ็ดหอมรวมบ่
บ่
บ่ได้เฮ็ดบ่เอาไปใส่ตลาดบ้านท่าลาดเลยบ่
บ่เอาไปพังโคนเลย
บ่ได้ไปบ่มื้อนี้นะ
บ่บ่บ่ได้ไม่ไงบ่ได้ไปตลาดตั้งเที่ยปีนี่
มื้อนึงก็เห็นอยู่ตลาดท่าลาด
มันเป็นหยังจังว่าบ่ได้บ่ได้ไปติ
เป็นจั่งใด
แต่เจ้าเห็นหมดแล้วเท่าเดียวเขาบ่ไป
เออเออ
ลูกเขาไปขายตลาดให้
โอ้คล้ายๆอาจารย์
ยังบ่เจ้าสิมันไปมาแล้วซ้ำนี่
เออขายอยู่บางโคนบ่
เออ
สุดยอดสุดยอด
ขายอยู่พังโคนมาก็ได้มาให้แม่ยายอยู่มื้อละเจ็ดแปดร้อยอยู่
เออ เออ
ขวดหญ้าขวดนู่นสิแล้ว
เฮ็ดไปนั่นละ แข็งแรงใหญ่
เฮ็ด เฮ็ดไปเรื่อยๆ
พี่มาพี่มาพี่ก่อนพี่พี่เอาไปบุญให้ห่มหมุนยังบ่ฮ้อน
หมู่ข่อยตายเรียบร้อยเบิดแล้วได้รุ่นข่อย
<laughs>
<laughs>
เหลือหมู่มันตายไปแล้วจี
เรียบร้อยโรงเรียนจีนเบิดแล้ว
เออเหลือแต่เจ้าของอยู่แล้วจี
อืม
ยายบ่ได้ตายง่ายดอกเบิ่งแล้ว ออกกำลังกายดี
จักแล้ว มันบ่นะบ่แน่ได้ความตายนี่
เนี่ย
นอนซื่อก็ตายเด้
เออยายไปพูดดูไปได้งมหมุนว่ามงพักกาด
แต่เจ้าอยู่ซื่อๆมันก็ตายได้คน
เอ อก็เฮ็ดดูพวกนี้เราดูนะ อาชีพเรามีความสุข <laughs> เออสุดยอด
ไถแม่ไงไม่อีกนั่น
เออเออ
ไถกบอีกจังสิได้เงินร้อย
เออเลย <laughs> ใจก็ เออ
กูสิควรใส่มึงเดียนมีสามนานกูให้มึงร้อยนึงมึงดีสิตายตัวเดียวนี่
นั่น เออ
งาแคบปลูกกล้วยโทกงา
เออ
โอ้
ไม่ก็ ขันซ้ำบ่ขันขั้นสมพักมาน่ะ
ขั้นสมบัติมาอันเอ้ยไม่อยากดอก
เออ
บ่มีแขวยำเพิ่นว่า
เออคำมัน
แม่ใหญ่ละฟักมุนมันมุนใส่ถ้วยลอยน้ำเพิ่นมา
เออ
สู้ทอดน้ำบ่เหลือแต่ตอน
เออคำมึงว่าบ่แซ่บรองหมดแล้วติ
เออ กินจนบ้าบ่เหลือมื้อนี่จะไปคั่นอีกมื้อนี่
<laughs> เออนี่ความสุขคุณยายเพิ่นครับ
จะไปคั่นสู้ลูกสู้หลานกิน
สุดยอด ฟักแหลกๆพร้อมต่างหากติ
เอ้าบัดมันเปลี่ยนแล้วมาฟักเล็กๆ
เฮ็ดจังไดอันอันสมผักยายน่ะคือเห็นสูตรยาย
เอา เอาไปนี่ก็ล้างออกดีๆเด็ดหักเด็ดหนังมันออกเฮาก็เอาตั้งแต่ใบแต่ก้านมัน
เออ
เฮาไปคั่นใส่น้ำเกลือคั่นใส่เกลือ
บ่ได้ใส่ข้าวเหนียวบ่
ใส่อยู่บัดหาเฮาสิเอาตั้งใส่
เออ
ใส่เป็นหยังจังได้ใส่
ๆเออเป็นหยังเฮ็ดให้มันเป็นส้มบ่
มันก็จังสุ่มก็บ่มีข้าวน้ำข้าวใส่บ่มันบ่สุ่มเด้อันนี้
เอาน้ำข้าวยังงานข้าวสารบ่
น้ำข้าวเจ้าเฮานี่น้ำข้าวอยู่กองเฮานี่แซ่มันมุนๆซะก่อน
โอ้แช่
แซ่มันไปเปื่อยแล้วมุนๆยองเข้าให้มันแหลกละเอียด
เออๆๆๆ
เอาน้ำใสๆมันน่ะใส่บานน้ำข้าวนั่น
ข้าวสารหรือข้าวเป็น
ข้าวนึ่งเฮาแล้ว
ข้าวนึ่งแล้วเอาน้ำเอาน้ำใสๆมัน
เออ เออนี่เอา
บ่ได้เอาเม็ดข้าวบ่
บ่บ่บ่
โอ้เอามันเอาน้ำใสๆนวดอะไรมันเป็น
อืมอืม
ขาวๆตัวนั่นบ่ยาย
อืม
โอ้สูตรสูตรโบราณบ่นี่
สูตรโบราณ
ได้ใส่ผงชูรสอยู่บ่
ใส่ก็บ่ใส่หลายใส่น้อยๆเออกับน้ำตาลจักหน่อย
ให้มันนวดจักหน่อย บ่
บ่แม่นว่าสิคั่นก็อันน่ะคันคั่นอันนั้นน่ะมันโจโลมันบ่อืมมันบ่อันมันมีรสบ่มีสาดจักหน่อยเนี่ย
อ่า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 เออเอายายเป็นกำลังใจ
เฮาเฮ็ดจังซี่มันมีรสมีสาดบาด
อ่า
มากินมันก็สิ
ฝากถึงพี่น้องป้องไปเรื่องการปลูกผักปลูกมียายให้ทั่วโลกทั่วประเทศไทยว่าเรื่องการปลูกผักของยายคือยังใครอยากปลูกกันสิเฮ็ดจังได
เอาไผอยากปลูกก็เฮ็ดคือแม่ใหญ่เฮ็ดนี่แหล้ว
เออ
เฮ็ดจังซี่น่ะติ
เออ
บ่บ่อึดบ่อยากได้อยู่ได้กินได้กินได้ทาน
เออเออ
เฮาได้ทานก็ได้ทาน
ครับ
ได้กินก็ได้กินได้ไปขายก็ได้ไปขาย
อ่า
ให้รวยบ่รวยดอกแต่ว่าพอได้อยากได้กิน
เออ
หางบ่ขาดมือขาดตีน
นั่น
พอได้
อืม
อยากใส่หยังก็พอได้อยู่
อ่า
หางใส่ก้อนยังไงมันก็บ่ได้คืออันเฮาเฮ็ดอันสาขาใหญ่แม่นบ่ล่ะ
ครับครับ
เออเฮาเฮ็ดจังซี่พอได้อยากได้กินในครอบครัวเฮาบ่ขาดบ่ขืนพอได้อยู่อยากได้กิน
สุดยอด
พอได้ใส่
พออยู่เพียกินนะยายเนาะเอายายขอบคุณหลายๆจีร้อยมาหาอีกขอบคุณมากคุณยายยืดดีมีแห้งนะยายนะ
อืม สวัสดี จ้า
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยขายผักได้หลายๆสุดยอดครับ
จ้า อืม
ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คุณยายสำลีบ้านยังก็เฮ้ยนี่
บ้านฝั่งแดง
ตำบล
ตำบลนายองจังหวัดสกล
อำเภอ อำเภอ
อำเภอบางโคน
สกลนคร
อืม
ครับผู้เขาเจ้าอยากมาเล่นน้ำยายขี่มาเรียบคลองมานี่บ่ถามหายาย
มานี่แล้ว
บ้านฟังแดงถามหายายสำลีปลูกผัก
ขันมาได้สำลีอยู่ข้องสุดไปเขาหูจักเมื่อแถวนี่
โอ้ยายสำลีคลองสุด
อืม
สุดยอดสุดยอดครับอย่าลืมกดติดตามครับ สวัสดีครับ